สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับท่านผู้ชมครับถามสต็อปนิดนึงว่า
ครับ
พอเราตัดสินใจเข้ามาสมุทรปราการโชคดีนะว่าน่าจะได้แฟนดี
ครับ
นะแฟนก็เหมือนกับให้อาศัยกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าสต็อปก็ยังคงเป็นแค่ผู้อาศัยตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่และต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามาอาศัยห้องเขาอยู่เฉยๆ
ผู้อาศัยอยู่ ครับ ครับ
นะลูกผู้ชายก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เกินเลยไปนะแต่เราก็ได้เริ่มต้นทำงาน
ครับ ครับ
นะทำงานบริษัทแรกที่สมุทรปราการนี่เกี่ยวกับอะไรฮะ
ก็ผมเองเนี่ยถือว่าโชคดีมากนะครับเมื่อเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยผมหาสมัครงาน5บริษัท
ครับ
แต่มีบริษัท หนึ่งเดียวที่เรียกผมเข้าไปคือบริษัทที่ผมทำอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
ก็บริษัททำเกี่ยวกับชิ้นส่วนรถยนต์ทำโคมไฟรถยนต์
อ่า
นะซึ่งเป็นเจ้ายักษ์ใหญ่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
ครับครับ
ก็เข้ามาเนี่ยก็ทำงานนะครับ
ที่แรกจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
ปัจจุบันนี้นะฮะ13 ปีแล้วไม่ย้ายงานฮะรักที่นี่มาก
ไม่ย้ายงานไปไหนเลย ครับครับครับ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีเป็นบริษัทที่ดีมากนะครับผู้บริหารต่างๆก็ยอมรับว่าทำให้การอกเอาใจกันดีอยู่นะครับก็มาทำงานเนี่ยช่วงแรกก็เป็น
ครับครับ ครับ
staff
ครับ
นะครับจบวุฒิปวสมันก็เป็น staff ปล่อยรถนะครับเป็นอยู่ส่วนของโลจิสติก
อ่า ครับ
นะครับเมื่อเขามาทำงานแล้วเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามันลำบากนะ
ครับ
มันต้องเข้ากะมันต้องโน่นนี่นั่นมันไม่ไปไหนก็ไม่ได้
อืม ครับ
เงินนะถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงิน
ครับ
นะครับทำงานจนแบบทำจนแบบเงินเดือน 7,000 กว่าบาทเนี่ย เงินเดือนออกมารวม OT แล้ว 22,000 บาท
อ่ะแปลว่าโอทีเยอะ
โอ้เยอะมากนะครับทำ
เออ
OT เที่ยงคืนมาทำงาน2 โมงเช้าได้บวกอีก2เป็น9 ชั่วโมง
โรงงานเนี่ยเขาจะถนัดตรงนี้นะ
ครับใช่
คือถ้าอยากได้เยอะมาทำเอาถ้าอยากได้เยอะ
เอาทำเอาทำเอา
มาทำเอา
แทบจะไม่เห็นแบบพระอาทิตย์เลยก็ได้คือไม่สามารถใช้ชีวิตส่วนตัวได้ก็มาทำงานหาเงินทำงานหาเงิน
ครับ ครับ
พอได้เงินไปก็คือไปสนุกสนาน
อ่า
ไปครับ
แทนที่จะเก็บ
ใช่ ก็ไปเที่ยวเล่นบ้างร้องคาราโอเกะบ้างไปเล่นสนุกบ้างไปเล่นไพ่บ้าง
อืม ทั้งที่ตอนนั้นก็ยังอาศัยอยู่ที่ห้องแฟนอยู่
อาศัยอยู่นะครับ
แต่ยังเกเรได้
เกเรได้อยู่นะครับ
อ่า
มีช่วงหนึ่งที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยทาง ทาวน์เฮาส์นะครับทางทาวน์เฮาส์ที่ผมอยู่กับภรรยาผมเนี่ยนะฮะตอนนั้นเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยก็มีคนที่เป็นพี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของภรรยาผมเนี่ย
ของคุณอ้อม
ใช่นะครับเป็นคนที่เหมือนเป็นหัวเรือหลักในบ้านหลังนั้น แต่เผอิญไม่นานเท่าไหร่เขาย้ายออกไป
ครับ
โดยไม่บอกเลย
อืม
ทีนี้เราก็มีเพื่อนที่เราตกงานอยู่หรือกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เลยก็ต้องอยู่ต่อตอนแรกผมว่าจะย้ายออกนะต้องอยู่ต่อต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลต่อเพราะเงินเดือนถือว่าเงินเดือนผมเยอะกว่าเพื่อน
อ่า ครับ ครับ
กว่าภรรยากว่าแฟนผมอีกต่างหากนะครับก็อยู่ไปอยู่มามันก็เริ่ม
ครับ
สายสัมพันธ์เริ่มเกิดขึ้น
ครับ
กับภรรยาก็เลยสุดท้ายก็ ตกลงปรงใจกัน
ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ใช้ชีวิตอยู่คู่ด้วยกัน
เพราะคนเราก็อยู่ด้วยกันมานานนะก็คงรู้จักนิสัยใจคอกันดีก็ต้องบอกว่าโชคดีนะโชคดีว่าหนึ่งได้
ครับ ครับ โชคดีของผมโชคร้ายของ
โชคดีโชคดีของสต็อปเพราะว่าสต็อปเนี่ยหนึ่งได้อาศัยมาอยู่กับเขาครั้งแรกเรียกว่ามีโอกาสมันคือโอกาสแต่ว่าก็ด้วยความที่เขาก็คงมองเห็นนะ
ครับ ครับ ครับ
บางอย่างในตัวสต็อปที่ว่าน่าจะมีความรับผิดชอบแต่นอกเหนือจากนิสัยส่วนตัวนะ
ครับ
<laughs> โอเคเราก็ได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันทีนี้เราก็ต้องทำงานแต่ในขณะที่ทำงานก็ทราบว่ายังคงมีนิสัยภาษาลูกผู้ชาย
ใช่ ครับ ทำงาน ใช่ฮะ
นะเที่ยวเตร่ตามภาษากินดื่มเที่ยวครบ
เที่ยวเตะครับ เที่ยว ตีอีกต่างหากต่ออีกนะ
ไอ้เรื่องตีเนี่ย
ยังมีพอ
จริงๆมันควรจะยุติตั้งแต่ที่สกลนครแล้ว
ครับ
ทำไมกลับมาทำงานที่สมุทรปราการเนี่ยเราหนีสิ่งที่เราเคยเป็นแต่เรากลับต้องมาเจอมันอีกที่สมุทรปราการ
อืม ครับ เขาเรียกว่านิสัยของคนเนี่ยมันเปลี่ยนยาก
ครับ
นะครับด้วยสภาวะแวดล้อมของประเทศไทยเราอย่างนี้ด้วย
อืม
อยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ที่สกลนครก็ยังมีคนที่หาเรื่องชาวบ้านเขาอยู่
อืม
มาที่นี่มันก็ต้องมีคนกลุ่มนี้ที่เขากำลังหาเรื่องชาวบ้านเขาอยู่
เรารับไม่ได้
เรามาไม่ได้เราก็
เราเจอกับไอ้คนนิสัยแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
ไปนักเลงและข่มเหงคนอื่น
ไม่ได้
เรากำลังจะบอกว่าเราไม่ใช่คนข่มเหงคนอื่นแต่เรารับพวกนักเลงที่ไปข่มเหงคนอื่นไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
เราขอลุกขึ้นมาปกป้อง
ปกป้อง
ทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่มันก็ดูเหมือนเราเป็นนักเลงแต่เป็นนักเลงที่ฝั่งขาวไม่ใช่นักเลงฝั่งดำ
ใช่ ใช่ ฟังเขา ใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับ
ฮะฮะ
ก็ ก็มีหลายครั้งนะฮะเอ็นมือขาดก็มีบ้างนะครับไปชกต่อยกับคนนั้นคนนี้บ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือได้เงินมาเนี่ยเมื่อเราทำงานหนักเหนื่อยมาแล้วเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็เที่ยว
อืม อืม
นะครับเที่ยวเสร็จไปเล่นสนุกบ้าง นะครับ
ก็ตอนนั้นอายุยังไม่มาก
ก็อายุ24 25 24 25 26ประมาณนี้
อ่า ก็คะนองอ่ะ
ขนองกำลังวัยแบบกำลังแบบห้าวเลยแหละแบบไม่เคยกลัวใครแบบชีวิตนี้คือเกิดมาไม่เคยเจ็บตัวไม่เคยเป็นอะไรเลย
เออ ครับ ครับ แต่ก็มีเหตุการณ์เมื่อกี้บอกชีวิตไม่เคยเจ็บตัวไม่เป็นอะไรแต่ในที่สุดที่นี่แหละ
ครับ ครับ
สมุทรปราการนี่แหละเกิดเหตุที่ถึงขั้นว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ครับ
เป็นไงฮะ
เมื่อประมาณวันที่16มิถุนายนปี47ผมจำได้เลยประมาณ5ทุ่ม
โอ้โหจำแม่น ครับ
นะฮะหลังจากที่ผมเองเนี่ยไป เล่นสนุก
ครับ
แทงสนุกเพื่อหารายได้ช่วยครอบครัว
ครับ
หลังเลิกงาน <laughs> คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นเอาคิดอย่างนั้นคิดเองคนเดียวด้วย
ครับก็ เสียเองคนเดียวอีกนะครับไปกับเพื่อนอีก4คน5คนไปเล่นสนุก
ครับ ครับ
ก็กลับมาที่หน้าตึกนะคอนโดนะฮะคอนโดลิฟแก้วที่สมุทรปราการก็ว่าจะมาทานเหล้าต่อที่หน้าตึกนั่นแหละแต่ว่าภรรยาไม่อยู่ก็เลยโทรศัพท์ไปตามแต่โทรศัพท์ผมก็แบตหมดผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จที่ชั้น6นะครับซึ่งในตึกนั้นจะมีพวกวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นอายุประมาณ
อืม ครับ ครับ
20-21 เนี่ยซึ่งเรียนอาชีวะอยู่เนี่ยเขาก็มาเล่นสนุก
ครับ
เล่นกีตาร์รบกวนชาวบ้านแถวนั้นอยู่
ครับ
รบกวนชาวบ้าน
ครับ
ก็มีข่าวมีการไปปล้นไป จี้เขาบ้างนะครับคนกลุ่มนี้นะครับน้องๆคนนั้นนะครับทีนี้ผมขึ้นไปก็เสียงกีตาร์เขาเล่นกีตาร์ข้างล่างมันดัง
ครับ
ด้วยความห้าวของตัวเองก็เหมือนเดิมก็คือตะโกนลงไปว่าเฮ้ยเสียงมันดังจังเลยรบกวนชาวบ้านเขาเงียบหน่อยได้ไหมมันดึกแล้ว
อ่า
นะครับคนกลุ่มข้างล่างที่เป็นไม่รู้กี่คนผมเข้าใจประมาณ 4-5 คนเพราะมันมืดเขาก็ร้องตะโกนขึ้นมาว่ามีปัญหาให้ลงมาหาที่ข้างล่างได้ไหม ผมว่าได้เดี๋ยวรอตรงนั้นเดี๋ยวลงไป
อ่า โอ้โห
โอ้โหลงไปด้วยความห้าวหาญ
คือประโยคของเราเนี่ยเราบอกเฮ้ยมันรบกวนชาวบ้านเงียบๆหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ
ซึ่งก็ถูกนะฮะท่านผู้ชมคนเขาจะหลับจะนอนนะ
ครับ ครับ
นี่เล่นกีตาร์ร้องเพลงเสียงดังแต่คงไม่มีใครกล้าไปทำอะไรเขา
ครับ ใช่
เรานี่แหละ ขี่ม้าขาวไป
มาแล้วนะ
เงียบๆหน่อย เขาก็ท้าบอกมีปัญหาลงมาลงไปด้วย
ครับ ลงไปครับ
ทั้งที่ตอนนั้นก็เห็นว่าเขาก็มีคนมากกว่าหนึ่ง
4-5 คนเพื่อนเราก็มีฮะอยู่หน้าตึกรออยู่4-5 เอาว่าพอเบี่ยงได้
อ่า อ่า ก็เลย ลงไป
พอลงไปปั๊บนะฮะ
30
30ครับ
ครับ
30ปุ๊บมองไปหาเพื่อน
อ่า
เพื่อนเรา วิ่งแล้วคือเขาจะเริ่มตะลุมบอลกันแล้วเขาก็วิ่งหนีเพราะเขาเห็นว่าเป็นเพื่อนเพื่อนพวกผมอยู่เหลือผมคนเดียวผมก็
วิ่งแล้ว
เริ่มจะต่อยเขานะฮะต่อยเขาแต่ต่อยเขาก็ไม่ไหว
อ่า อ่า30 คนเออ
30 ต่อ 1นะครับแล้วก็ข้างๆตึกเขากำลังสร้างโรงงานใหม่ด้วย
ครับ
ต้นไม้ยูคาลิปตัสไม้แบบเนี่ยกำลังพอดีระหว่างเป็นเมตรเป็นเมตรเลยฮะขนาดท่อนเป็นเมตรตีผมอะหักแล้วก็ไปจับมันตีใหม่ตีใหม่
อ่า อ่า แต่จะว่าไปเขาก็ไม่ใช่ลูกผู้ชายนะอันนี้พูดกันตามตรง
ครับ ใช่
ถ้าเกิดเขาตั้ง30คนแล้วถ้ามารุมสต็อปเนี่ยคือแต่เรานักเลงเนี่ยมันพูดไม่ได้หรอก
ไม่ได้
จิตใจมันไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น
ครับไมค์ไทสันก็ไมค์ไทสันเลยฮะ
อืม เออ
<laughs> เจอ 30 ต่อ
เรา
1ก็ตายแน่นอน
ทีนี้เรียกว่า30นี่รุมเราคนเดียว
รุมคนเดียวฮะ แต่
กระอักเลยสิ
ก็กะครับแต่ว่าไม่สลบไม่ล้มนะ
ในที่สุดก็สลายไป
สลายไปเลือดผมก็เต็มหน้านะ
สลายไปท่ามกลางร่างของเราที่นอน
คือ
ฟุบอยู่ที่พื้นหรือเปล่า
ไม่แน่นอนคือเอามือเนี่ยจำได้ว่า จับต้นไม้อยู่
ครับ
คือพยุงตัวเองไม่ให้ล้มลงไปเลือดเต็มหน้านะครับตอนนั้นมันยังไม่รู้แต่ว่าฟันหักสองเล่มยังไม่รู้จัก
อืม
นะครับเขาก็เริ่มแยกนายหนีไปหมดทีนี้เพื่อนกลับมาก็เอาร่างผมเนี่ยขึ้นรถไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเข้าห้อง
ไปโรงพยาบาล ครับ
ICU
นี่ยังดีนะเพื่อนยังวิ่งกลับมา
ครับ ครับ
ครับ
ก็ไปโรงพยาบาลนะครับก็ข่าวเนี่ยถึงแม่ถึงพ่อที่สกลนครพ่อแม่ก็จะกลับลงมาที่จะเอาตัวผมไปจังหวัดสกลนครว่าไม่ต้องทำงานมาแล้ว
ครับ ครับ อ่า
ทำไปก็ไม่ได้เรื่องไม่ได้เอาอะไรนะก็กลับไปขายอาหารอยู่ที่บ้านดีกว่า
ครับเขาตั้งใจจะมา
มาเอา
พาเรากลับไป
ใช่
อยู่กับเขาแล้วที่สกลเพราะอยู่ตรงนี้มัน
ครับครับ มันไม่ได้แล้วไม่ไหวนะครับ
ไม่ไหว และตอนนั้นเราว่าไง
ผม บอกครับพ่อแม่ครับผมขอเถอะยังไงผมขอล้างแค้นก่อน
อืม อ่า
<laughs>
ยังอุตส่าห์จะล้างแค้นอีก
อยากล้างแค้นเขาอีกนะฮะ
เออ
ก็ ช่วงนั้นเองรู้สึกว่ามันเหมือนเราคิดเริ่มคิดเราชีวิตเรามันทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ดีขึ้นสักทีทำไมมีปัญหาตลอดเลย
ครับ
พ่อแม่ภรรยาคนรอบข้างก็เริ่ม เบื่อหน่ายเราทำไมเราใช้ชีวิตอย่างนี้ไปตลอดอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เริ่มคิดว่าเราน่าจะทำตัวเองใหม่ได้แล้วนะ
ครับ
ครับสงสัยเลือดชั่วออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็เริ่มคิดหา
อ่า
หาทางหาวิธีการหาเงินเพิ่ม
คนเราอยู่ดีๆเนี่ยจุดที่เคยสังเกตไหมว่าที่เราคิดได้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราถูก30รุมเราหรือมันเป็นเพราะตอนที่เรานอนอยู่โรงพยาบาลแล้วเรามีเวลาคิด
ครับ ผมว่าคนเราเองต้องพยายาม ยืนนั่งคิด
อา
วิเคราะห์ตัวเอง
ครับ
อย่าคิดอดีตมากแต่ให้คิดว่าสิ่งที่ผ่านมามันดีแล้วหรือยัง
แล้วอยู่ดีๆอะไรคือตัวจุดประกายทำให้สต็อปมองว่าถึงเวลาที่เราควรจะต้องหยุด นิสัยแบบนี้
ชีวิตเจอวิกฤตครับชีวิตเจอวิกฤตก็คือชีวิตเจอแบบเราไม่เคยเจอมาก่อนนะ
อา อา
ชีวิตเราคนเราหลงตัวเองอะฮะหลงนิสัยอย่างนั้นจนเจอมาวันใดวันหนึ่งเลือดเราเจ็บอะเราเจ็บเรา
อา หลงนิสัยอย่างนั้นจริง
ใช่ ครับ
คือเรานั่งคิดแล้วว่าถ้าเราไม่ประมาท
ครับ
เราเห็นว่าเขามีกันตั้งหลายคน
ครับ
เรา อย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยดีกว่าถ้าเราคิดเป็นตอนนั้นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ
ทีนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าพ่อแม่เราก็ลำบากอะ
ครับ
ภรรยาเราก็ ลำบากอะ
ครับ
หลายหลายคนลำบากเพราะตัวเราคนเดียวเนี่ย
ครับ
มันน่าจะคิดอะไรได้ดีขึ้นกว่าเดิมไหม
อืม
นะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราต้องทำตัวเองใหม่แล้วนะเราต้องสถาปนาตัวเองใหม่แล้วนะ
ตอนนี้ เริ่มเห็นคนอื่นจากเดิมเห็นแต่ตัวเอง
ใช่ ครับ
เริ่มรู้แล้วว่าพฤติกรรมเราเนี่ยไม่ได้กระทบแค่ตัวเอง
ใช่
พ่อแม่ภรรยา
ครับ
มันไปหมด
ไปหมดใช่
ฮะ
นะครับก็ช่วงนั้นผมก็เริ่มหยุดฉุดคิดว่าเราเองจะทำตัวอย่างเดิมไม่ได้แล้ว
ครับ
เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่เดี๋ยวนี้
ครับ
นะผมก็เริ่มหาว่าทำไงเราถึงจะหาเงินให้มันมากขึ้นเพราะว่าในสังคมของงานประจำเราเองเนี่ยก็มีได้แค่นั้นจริงๆมีต่อไม่ได้
ครับ ครับ
ยังไงก็เดินครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือความคิดเริ่มต้นว่าแล้วเราจะทำตัวอย่างไรและเราจะหาเงินจากไหนช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับคุณสต็อปกันต่อว่าทางออกที่คุณสต็อปเจอนั้นคืออะไรเดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ